อ่ะเมื่อกี้ต้องขอโทษด้วยจริงๆครับ เกมมันดับ <laughs> เกมดับไปเลยครับ กดปุ่มผิดพอแบบมุฟเข้าเกมมาอีกทีปุ๊บ อ่ะ เกมแคส เปิดใหม่เลยทีเดียว โอเค กำลังเริ่มใหม่นะ เมื่อกี้กำลังสร้างเครื่องบินเพลินๆอยู่เลย ปุ๊บ อ่า นั่นไง ไอเวนเอ้ย ไม่ได้ save ไอเวนเอ้ย ไม่ <laughs> ทำไมไม่ save นั่นแหละครับ ก็ผมผิดเองอะ ผมผิดเองที่ผมกดปุ่มผิดนะ เออ นับศูนย์ใหม่ นับศูนย์ใหม่ อ๋อ ไม่ได้ save เสียใจมากครับเมื่อกี้ อ่า โจมตีไม่ได้ เออ รู้สึกแย่มาก ไอ้ โอ้ พวกนี้ไม่ได้ save ด้วยนะ อ๋อ save อยู่นี่หว่า อ๋อ แล้วทีนี้เสือก save ไอ้เมื่อกี้ไม่ save ทวนนะฮะ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ปลอบใจตัวเอง ไม่เป็นไร I'm fine Don't care me มืดมากแถวนี้ ต้องรีบยึดครับ อ่ะ ประเทศม่วงเกิดมาละ โอเค ประเทศศาสนา ทำการค้า พัฒนาอัดหน้าเลย ล้างหิน ไม่ไม่ล้าง เกมเร็วครับ เกมเร็ว โอเค ไปทำงาน จัดเมือง เอ่อ คืนความสุขให้ประชาชน การค้าขายช่วยเพิ่มมาโอเค ยอมรับ จังหวะนี้ต้องเกมเร็วแล้วครับ อ่า เราต้องจำชื่อเมืองด้วย อ่า จำไงวะ มันกินเนแล้วอย่าง ซิลเวอร์ อ่า มิรา สเวย ดีเวส ดีเวียส อ่า ชื่อแต่ละประเทศ เหนื่อยใจว่ะ อ่า ต้องเกมเร็วแล้ว เมื่อกี้พลาด โอ้ย เซฟก่อนดีกว่า เพื่อความปลอดภัย โอ้ เกมแคสที่เนี่ย โอเค อ่า เขาสร้างรถเตรียมโจมตีฮะ ซื้อเมืองได้แล้วหนึ่งเมืองครับ เมืองนี้ แปดพัน เขาก็ยอมขายให้แล้ว จำได้ โอเค แต่เงินเรายังไม่มี ขออัพเมืองให้เต็มก่อนนะ โอเค ทำการค้า เรื่อยๆครับ เรื่อยๆ เราต้องการซื้อเมืองนี้ฮะ เป็นเมืองทะเล เมืองทะเลเมืองเดียวของเกาะนี้ เฮ้ย เมืองนี้ก็ทะเลนี่ ซื้อได้แล้วด้วย เงินไม่พอ แปดพัน ตอนนี้แก๊สในเกาะนี้เป็นของผมมาเลยนะครับ เร่งรัดเกม เงินไม่พอรอไปก่อน กำลังเฉลิมฉลองไม่ได้โอเคผมครับ แปดพันแปดพันแปดพัน อย่างน้อยเมืองนี้ก็ยังไม่โดนโจมตีแล้วครับ หรือโดนแล้ววะ เอ้าไอสองเมืองนี้ตีกัน ต้องรีบซื้อต้องรีบซื้อซื้อละ โอเครับเสนอเยี่ยม อ่าทางเศรษฐกิจฮะ โอ้ยอย่าตีกันดิเพื่อนกันอ่ะ โอ้โหจัดเมืองภาษาอะไรนี่ โอเค เมืองใหม่เยอะมากครับ โอเค เอาเรือก่อนเรือเรือเรืออันนี้อะไรอะพาหนะอ่า ทหารไม่เอา เศรษฐกิจอ่ะจัดมา อ่าทำเศรษฐกิจกับประเทศนี้ครับเฮ้ยไม่ได้ดิมันไม่ติดท่าเรือนี่ ซื้ออันนี้ได้ละ เยี่ยม มันค่อนข้างเบลอร์นะฮะเนี่ย ชินไปได้ไงวะ ติดต่อครับ อ่าเอ้ยผู้คนของเราชื่นชม แล้วก็ให้ของขวัญก่อนสองพัน สองพันเย้แล้วก็ทำธุรกิจ เรารวบรวมข้อเสนอเขาแล้วแต่เหมือนว่าเราไม่ถูกต้องแล้วขอปฏิเสธโอเคค่ะ ปฏิเสธก็ได้ เราไม่ว่าอะไร โอเคซื้อเมืองนี้แล้วละเมืองนี้นี่สองหมื่นสี่รวยชิบหายเลย อ่าเราเก็บเมืองนี้ไว้ก่อนครับเก็บเมืองนี้ไว้ซื้อวันหลัง เราเฮ้ยโหยังจะยิงเขาอีกเดี๋ยวทำให้ศูนย์พันเลยเนี่ย เดี๋ยวเราจะเก็บเมืองนี้ไว้เป็นเมืองเอายานพาหนะนี่ปั๊มตังค์นะเก็บไว้เก็บไว้ เรามีความเดินต้องลดตัวลงไปค้าขายกับพวกไรทำเช่นเจ้าคำตอบคือปฏิเสธอ้าวไอ้ เออ หมื่นสามแบบหมื่นหมื่น หมื่นหก ลองซื้อหมื่นหกดิเขาอาจจะแบบยอม โอเค เราตกลงเยี่ยม เอาทางอาหารครับ น่าจะต้องได้สู้ ดูสิจัดมือไงเอ่ย อืม จัดดี ยานพาหนะทางอาหาร โอเค save ก่อน save ทุก อ่ะ ทุกย่างก้าว เยี่ยม จากนั้นเราก็เอา รถทุกคันครับ มาทำภารกิจกับอันนี้ ปฏิเสธไหมเอ่ย การขายไปแต่เรายินดีทำการเข้าบ้านเยี่ยมขอบคุณครับ กำลังเฉลิมกับรายได้ของเราเพิ่มขึ้น <sighs> ต่อไปก็กันเมืองทะเลนี่ครับ เอาสร้างป้อมมากัน ตอนแรกไอ้เมืองนี้เป็นเมืองทหารเนาะ ส่องชีวิตสัตว์โลกดีกว่า ฮัลโหล โอ้ย โอ้ย น่ารัก <laughs> โอเค ปั๊มเงินเรื่อยๆครับ ใส่ป้อมด้วย ให้ชีวิตเราปลอดภัยยิ่งขึ้น นี่ รอดูเงิน ฟึบ อ๋อ ฟึบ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  อ่า นี่ชื่ออะไร บราวนี่ อ่า บราวนี่กำลังโจมตีไอ้ประเทศนี้ฮะ ซึ่งมันจะมีประโยชน์มาก เพราะเราจะเป็นพันธมิตรกับบราวนี่นะฮะ งั้นก็ให้ของขวัญเขาเลย สี่พัน เอาไป อ่า เราคนจริงให้อีก สี่พัน ยิ้มให้เราด้วย โอเค ต่อไปสร้างป้อมให้การทหารตรงนี้ครับ โอ้โห ป้อมอย่างเยอะอะการทหาร เน้นป้อมทะเลนะ สร้างป้อมต้องสร้างป้อมให้เต็มนะฮะ เพราะว่าในภายภาคหลัง ป้อมมันจะถูกอัปเกรดเป็นปืนเลเซอร์นะ ซึ่งเยี่ยม แจ่มแมว เราจะได้ไม่ต้องมานั่งเบื่อภายหลังไงฮะ การป้องกันแน่นหนา อ่า สีเขียว สีเขียวกำลังจะยิ้มให้เราแล้ว อ่า ที่เราทำให้สีเขียวเขาไม่ค่อยไว้ใจเราคือ เมืองเรามันอาณาเขตกว้างขวางเกินไปนะฮะ โอเค อาณาเขตเรากว้างขวางเกินไป ยิ้มให้แล้ว เย่ นี่คุณให้ของขวัญเราบวก สามจุดสามเปอร์เซ็นต์ อะไรเนชั่นไม่รู้คุณเป็นมิตรมั้ง คุณทำการค้ากับเราบวกสิบมั้ง แปลมั่วฮะ อันนี้ยึดไม่ได้ มันอยู่กลางดงนี่เลย ตอนนั้นไปว่ายน้ำเล่นใช่ไหม อืม บวก อ่า ใส่ป้อมปืนเรื่อยๆ ใส่จนแบบไม่มีให้ใส่อะ พอไม่มีให้ใส่ก็ รอเครื่องบิน เราไม่เน้นไอ้ของตกแต่งพวกนี้ ไม่ ไม่ค่อยอยากเอามาใส่มันเปลืองตังค์นะ อ่ะ เอ้า ทำไมสีเขียวถึงบึ้งอ่ะ อ่า you are a threat to us threat คืออะไรวะ เราทำอะไรผิดวะ threat threat แปลว่าอะไรฮะ ใครรู้บอกที threat แปลว่าอะไร หยิบโทรศัพท์มาละ อ่า ถ้าจะรอว่าผูกผลจะรอหรือไม่ เอาไป treat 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 translate เปิด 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 อ่า T H R E A T การคุกคาม เอ้า คุกคาม คุกคามไงวะ แบบขับรถผ่าน ขับเรือผ่าน โอเค ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร เราไม่ว่า เราให้ของขวัญเรื่อยๆจนกว่านายจะยิ้มให้เรา ยิ้มยิ้มแบบมีความสุขอะ ไม่ ไม่บังคับข่มขู่ <laughs> ให้เงินจนมันยิ้ม โอเค เราซื้อได้แล้วนะ แต่เรายังไม่ซื้อครับ อ่า เราจะ อ๋อ เขายึดอันนี้เลย อ่า อันนี้เราซื้อได้แล้ว ซื้อเลย อ่ะ อืม เงินน้อยเกินไป ซื้อไม่คุ้ม เราขอประกาศสงครามกับ Fraud Forest Forest ไม่ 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 Forest เพื่อนเราปะ ไม่ครับ Forest เพื่อนเราใช่ไหม เนี่ย เพื่อนเราจริงด้วย ฮิ ไอ้สีแดงเอ้ย โอเค เปลี่ยนนะ เราจะ อ่า โอเค ต้องซื้อว่ะ แต่เขาจะไม่ลบให้เราอะดิ งั้นก็ยังไม่ซื้ออะ เดี๋ยวซื้ออันนี้ก่อนแล้วกัน โอเครับข้อเสนอ โอเค สร้างเครื่องบินได้แล้วครับ อ่า ทางเศรษฐกิจ ส่วนรถ ติดต่อมาไหมครับ ดาวข้างนอกนี้ ไม่อะ ไม่พูด ขอโทษนะจะพูดว่าอะไรเนี่ย ฟุบ อ่า ลบ ลบรถทิ้งฮะ รถไม่จำเป็นละ ป้าบ คันละห้าร้อย อ่า ดูเมืองสิครับ อ่า โอ้โห ชาวเมืองนี่ยิ้มเลย โอเค ใส่ป้อมเข้าไปครับ เต็มละ ใส่เต็มแค่สอง โอเค อ่า อันนี้ภาระศาสนาไม่จำเป็น เราต้องการสงครามแล้วอ่ะ เราต้องทำสงครามกับไอ้อันนั้นอ่ะ ต้องสร้างใหม่ละ เฮ้ย ลืมเซฟ ไม่ เราแค่อยากกดผิดก็พอ ฝับ อ่า เครื่องบิน เยี่ยม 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 เรียบร้อย โอเคครับ มาดูเครื่องบินกันดีกว่า นี่ล่ะ โอเค งั้นพานี้ตัดกันดีกว่า โอเคนะครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชม จนจบนะฮะ ถ้าใครชอบก็ใครชอบนะฮะ อย่าลืมกดไลค์ กด ซับสไครบ์ กดแชร์นะครับ มันจะเป็นแบบเพิ่มกำลังใจให้ผมได้มากเลยทีเดียวในการทำ part ต่อไปนะ โอเคนะครับ สวัสดีครับ ขอบคุณครับ